เราสักกี่เมตรดิ ไม่ตอบสงสัยอยากได้0 เมตร กูกับมึง skin แม่งใช้ไม่ได้สักที ไอ้พจน์อย่าหลังดิ
ไม่เปล่ากูไม่ได้ล้างนี่ไงกู speedrun กูเคยเล่นมาก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ย <chuckles> ก้าวเร็วเร็วเร็วรีบขึ้นไปเร็ว <chuckles>
แล้วมึงตกมาได้ยังไงเนี่ย
<chuckles> กูไม่รู้
เอาปล่อยเชือกดิเฮ้ยตัว
ปล่อยปล่อยปล่อยได้แล้วปล่อย
กูกดคลิกซ้ายไม่ติด
นี่
นี่ ค่อนข้างเร็วอะนะ
นี่ นี่เรานี่ไง ฐานลูกค้าแน่น
เอามันไปได้อย่างนั้นเลยเหรอ
<chuckles> เราเป็นแมงมุมแต่ว่ามันเหมือนจะติด <chuckles> เฮ้ยเก่งมาก
นี่ไง
ยิงขึ้นมาเลย
เอา
เฮ้ยติดติดไอ้เก้าติดไอ้เก้า
ยิง ยิงใหญ่ไม่ติดเมื่อกี้อายอ่ะอุ้ย
อืมเฮ้ย <chuckles>
กูเดินกลับมาก่อนกูขึ้นไปไม่ได้ กูติดแง่ง
ขึ้นมาขึ้นมา
กูติดแง่ง
ขึ้นมาขึ้นมา กด W กด
แป๊บนึงกูไปกัน
W ซ้ายขวา
ก็
AD AD
นั่นแหละมันไม่ขึ้นมันมีแง่งเล็กๆอันนี้คือกูต้องไปไหน เครื่องขึ้นกระดับเพาจริงๆอ่ะ
ต้องไปฝั่งนู้น ถูกต้องเพื่อนเออเออ
โดนอีกาจิกแน่เฮียสภาพนี้
<chuckles>
เฮ้ย
อืม
เอาไปยิงใส่ต้นไม้ซะงั้น
เฮ้ย
เอาเฮียเป็นร่องนี่หว่าเฮียเกือบแล้ว
<chuckles>
กระจอก
สวัสดีครับ <laughs>
<laughs> มึงจะล้างทำไมเอ้า
ไอ้เหี้ยก็กูยังไปไม่ถึงเลยมึงจะรีบทำไมแล้ว
เอ้ย
<chuckles>
back to lobby เลยอ่ะโอ้แม่งกูกำลังจะไปเลย เอ้ย แป๊บนึง
เราลองยิงไป
แป๊บ เดี๋ยวนับ 3 2 1ปุ๊บแล้วเรายิง
ไม่เรายิงไปแล้วเราก็
อ่ะ3 2 1ยิง เฮ้ยไป
ไปอย่างนั้นแหละฟึบนี่ไงโหน
ติดอะไร
โหนมาโหนมาโหนมาสวย
กูติดอะไร
มันต้องเป็นอย่างนี้นะเว้ยสถานที่ที่แท้จริงอะ
ดึบ เกมเฮียนี่ไม่มี checkpoint ใช่ไหมบอกกูดี
มีมันมี checkpoint ข้างบนต้องขึ้นไปสักพัก มันจะเปลี่ยน biome ไหม
เฮ้ย มันกระโดดกลับด้านอีกแล้ว
มึงจะกระโดดไปไหนอะเพื่อนไอ้ยมันยิงใหญ่ได้ไหมถึงไหม
อันนี้คืออะไรอ๋อขึ้นไปข้างบน
ถึง แม่ง เออ
<laughs> ทำไมมันปีนขึ้นไม่ได้
<chuckles> หนัก
<laughs>
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมกูติดอันนี้
เร็วเข้า
ยิงสิ
เร็วเข้า
นี่ไง checkpoint เป็นอย่างนี้แหละ
แล้วคือถ้ากูตายหลังจากนี้ก็มาเกิดตรงเนี้ย
สวัสดีครับ ใช่
จริงเปล่า
เราต้องกดมาด่านนี้หรือว่ามึงจะไปเริ่มด่านหนึ่งใหม่ก็ได้นะไม่มีปัญหา
<chuckles> ท้าทายตัวเองอะนะ ไม่
Spider-Man
กูเอาอันนู้นเลย
Spider-Man
เฮ้ยพ้นเลย
Spider เฮ้ยเฮ้ย speedrun มึงปล่อยอะไอ้เหี้ยกูก็เห็นว่ามึงไอ้นี่กูเลยปล่อย
ไอ้
<laughs> นี่ไงมันสวับไปได้เออ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยพ้นเลย
<chuckles> เฮ้ย
ไม่ต้องห่วง
อ๋อ
เออขึ้นไม่ได้วะ
<chuckles>
กูค่อนข้างเร็วอ่ะกูค่อนข้างเร็วเฮ้ย หันหน้าให้มันดีๆที่ตัวกู
ยิงเลยโห
นั่นแหละเราจะต้องโหนอันนั้น
เฮ้ย
ยื้อไว้
โอ้โหไอ้ก้าวแม่ง
ยื้อไว้
เขาไม่เอาไอ้ก้าวมันจะเอาอยู่อะ ไอ้ก้าวมันเอาอยู่
เอ้ยกูยิงไปนู่นเลยดีกว่า
Speedrun
เออแม่งขึ้นไปทีเฮ้ย พี่ชายทั้งหลายเรานี่
ก้าวมันมีตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
กูเชื่อมันว่ากู
<laughs> ไอ้เหี้ยสไลด์ลงไปเลยกูยังกระโดดไม่ทัน
ตรงนี้นี่แหละ ชะลอก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
อ้วก
อ้า
ไอ้เหี้ยแล้วมันเดินมาพอดีอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เห็นโล่งๆก็เลยกระโดดเหี้ยไม่น่าเลย
มึงเดินมาตีเลยเดินมาตีเลย
<chuckles> เราควรทำไง
เราควรกระโดดไปไหมเพื่อน
กระโดดตอนไหน
นี่ไงตอนที่เยติไม่อยู่เว้ย
ตอนนี้
เออ
ไปทางไหน มันเดินกลับมาแล้วเพื่อน <chuckles> เดินกลับมาแล้ว
อยู่กับโอล่าก่อน
เอ้ยเดี๋ยวมันจะเข้าไปตรงกลางนี่ไงเร็ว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 จังหวะนี้
ไปไป
<laughs> กูบอกให้เร็วเลย กู
มึงไม่รอปรึกษาเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
ก็มึงก็เห็นลายการเดินอยู่ไอ้เหี้ย
กูก็เห็นไอ้เหี้ย แต่กูไม่คิดว่ามึงจะคิดเร็วขนาดนี้ไอ้เหี้ย ค่อนข้างมีความมันเฮ้ยเรา speedrun รีบกระโดด
มามุม เออพอดีนิดนึงไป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 
เฮ้ยกระโดดกระโดด กระโดด
มันวิ่งมามันวิ่งมาเฮีย
เออ
เอ้ยยิงไปนู่นเลย
อายิงตรงยืนนี้ไม่ได้ด้วยยิงตรงนี้ไม่ได้ด้วย
ตึง เฮ้ยโดดมา
ระวังลื่นเด้อ
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวกูไปเอง
ยิงถึงไหมยิงถึงไหม
ถึงแล้วสวย
โอเคอย่าปล่อยนะ <chuckles> อย่าปล่อยนะเดี๋ยวรอกูก่อน
<chuckles>
<chuckles>
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอเค
โอ้โฮตรงนี้ยิงไม่ได้หมดเลยวะ
อืม
เอ๊ยผมว่าถ้าเราขึ้นต้นไม้มันจะยิงถึงข้างบนไหม
เออ น่าจะ
โกงเลย <laughs>
และกูมันเป็นอะไรเนี่ยมันจะกระโดดอย่างเดียวเลยมันไม่ปีนใยมึงอะ ไอ้เหี้ย
<chuckles> ขึ้นมา <chuckles> ขึ้นมา
ฮ่าฮ่า
กูปล่อย
นี่เราต้องกระโดดปุ๊บปุ๊บมันไม่มีให้ยิงเลยด้วยซ้ำแต่อยู่ไว้ก่อนอยู่ไว้ก่อนแป๊บนึงขอลองใหม่กระเถิบมาต้นนี้ได้ไหมนี่ตรงนี้
ยิงถึงไหม อืม
มันใกล้กว่า ไม่ได้ไม่ได้ยิงไม่ได้เลยยิงไม่ได้เลยไม่มีรูให้ยิงเอ้ยแต่ว่าบันไดไง
เออ เฮ้ย วัว
มี
บันได
เออมี
สักอัน ยิงดิเร็วๆกูยืนค้ำให้อยู่ <chuckles>
ได้
กระโดดไปยิงกระโดดไป เฮ้ยโอ้โฮ
อืม
Spiderman Spiderman ทีนี้กูก็ยิงขึ้นข้างบน
อืม
เออ
อ้าวกูติดอะไร
ติดอะไรเนี่ย
ติดติดอะไร เออ
ขึ้นมาได้แล้ว
กูติดกูติดอยู่ในร่องบันได
มึงติดลูกกรงมึงติดลูกกรง <chuckles> มึงติดลูกกรง
เออโอเคมาแล้ว
เออ
โอ้
โอ้โฮ ไอ้เหี้ยยิงไม่ได้ด้วย อันนี้อาจจะต้องกระโดดจริงๆแล้ว
ใช่อันนี้จะต้องกระโดดจริงๆละ พดไปก่อน
ไอ้เจ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
<chuckles> ค่อยๆขึ้นมาเพื่อนค่อยๆขึ้นมา <chuckles> ช่วยข่อยแหน่ช่วยข่อยแหน่
ไปเร็วไปเลย
เชอะ
เฮ้ยช่าเฮ้ย กลัวนี่เลย
<chuckles> เฮ้ยอย่าโลกอย่าเพิ่งโลกอย่าเพิ่งโลก
ไปไปพด
โอ้โฮแล้วมึงดูแง่
นำไปก่อนเลย เชิญเลย จัดการเลย
มันไปไม่ได้มันรั้งมันรั้ง <chuckles> เดี๋ยวมันหน่วงรั้ง <chuckles> ความเจริญ
เฮ้ยเกือบ ไป
ยิงได้ยังอะ <chuckles> เฮ้ยยิงได้แล้วยิงยิง
เอ้ย <laughs> ไปดิรออะไร
ยิงยิงได้แล้วทำไมเราจะไม่ยิง <chuckles> เหี้ยกูเป็นแมงมุมกูต้องยิงใยสิวะ
<chuckles>
อะๆๆๆเฮ้ย
ระบบค่อนข้างดี
เฮ้ย <chuckles> อ้าวไอ้เหี้ยติดคือเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเป็นแง่งเอ๋ยโอ้เหมือนเดิมเลยว่ะ
เอ้ย
คิง
เออไอ้พด
เหมือนกับ อ้าว
มึงปล่อยมึงปล่อยมึง
กูนะ กูโอเค
เออมึงปล่อยมึงปล่อยแล้วยิงแท่งต่อไปเลย
เฮ้ยไม่ถึงอะมึงดึงไปใกล้ใกล้ๆเฮ้ยถึงแล้วโอเค
ได้โอเคกูจะไปต่อ
ไปไป
ปึ๊บโอเค
ฟึบ
มึงปล่อย
ฟึบเฮ้ยยัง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 ก่อนยังก่อนยัง
ยิง ยิงยิงยิง เฮ้ย
ขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ย
ก้าวมึงขึ้นไป
มันติด
ขึ้นไปให้ได้ขึ้นไป
โอเค
ไม่มีใครปล่อยได้แล้วตอนเนี้ย
มาเร็ว
ติดแง่งเหี้ยอะไร
เอ้ยแล้วหนามๆนี่คืออะไร
โอ้โฮ มึงจะเสี่ยงไหมมึงจะเสี่ยงไหม
เอ้ยมึงเคยไปถึง250 เมตรนะว่า
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูกระโดดหมดอะ <chuckles> กูกลัวเฮ้ย
ว้า
<laughs> กูรู้แล้วทำไมกูไม่เสี่ยงไอ้เหี้ย <laughs>
กูกระโดดข้ามแต่กูกระโดดไม่พ้นนะดิ เมื่อกี้เมื่อกี้มึง
กูรู้แล้วทำไมตอนนั้นกูไม่
เมื่อกี้มึงมาแตะเมื่อกี้มึงมาเขี่ยตูดกูพอดีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโยนความผิดให้กูอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอเคบทเรียนเก่าทำให้รู้ว่ากูต้องกระโดดแบบเต็มแรงเข้าไป
อันนี้ค่อยๆกระโดด
อันนี้กระโดด
เดี๋ยวสไลด์หน้าจุ่มไม่รู้เรื่อง
<chuckles>
<chuckles>
เอ้ยไม่เอายิงไม่ได้นี่หว่า
เออ
เรากระโดดขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า
อืมค่อยๆดีกว่ามั้ย
อ้าอย่ายืดอย่ายืดอย่ายืด
โอเคกูมาอยู่นี่กูมานี่ ผิดด้านผิดด้านผิดด้านเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เราได้กินแพนกวินประทังชีวิต
<laughs>
<laughs> โอ้โหเฮีย
โอ้โฮ
ตรงนี้ยิงใหญ่ไม่ได้เลยเฮีย ใครไปก่อน
น้ำแข็งมันลื่นโอ เค
โอเค
<laughs>
แป๊บนึงแป๊บนึงมันเหนียวลัง เออ เอ้ยยิงได้
โอ้โฮจริงเออ
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน ตื่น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 
นั่นไงมีกระท่อม
ว้า
โอ้เหี้ยแต่ว่าไอ้นี่แล้วอะแม่งละลายไปแล้วคุณ Snowman กูละลายไปแล้วเฮ้ยมีน้ำให้กินด้วย
แล้วเราจะ save ได้ยังไงนี่คือเรายังไม่ save อ่ะ
คือ save แล้วคือ save แล้ว
ไม่เห็นขึ้นอะไรเลย
ก็คือถ้าเราตายเราก็ไม่พ้น มันโผล่แล้วแหละเชื่อกูดิ ระวังแมงป่องขยุ้มหลำคานะ
ไปดิ
กูจำตรงนี้ได้ดีเลยก้าวแมงป่องก้าวแมงป่องโอ้ยโอ้โฮ่
นี <chuckles>
โชกโชนว่ะ โอ้โฮแม่งต้องยิงบันไดว่ะ ลืมไปเลยว่าแม่งยิงทรายไม่ได้
และกูมองไม่เห็นนะดิ
กูหลบอยู่เพื่อน <chuckles> ตามกูมา <chuckles> <chuckles>
กูเป็นแมงมุมมันแพ้แมงป่องได้ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
<chuckles> ตัวมันใหญ่ไงตัวมันใหญ่ นี่สายแม่งยิงไม่ได้เลยจริงด้วยไอ้เหี้ย อืม
ทำไมถึงมีกอริลลาในทะเลทรายวะ
<laughs> เอิ่ม
<laughs>
เอ๊ะทำไมกูไม่โดดวะ
ค่อนข้างดี
ว้าว
ค่อยๆ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันปาเฉพาะตรงร่องใช่ไหมบอกกูที
ใช่มันมาเฉพาะตรงร่อง มันเป็นขวา กลาง ซ้าย
งั้นแปลว่าตอนนี้ต้องไปแล้ว
อ๋อมันเรียงลำดับตรงนี้ต้องไปแล้ว เฮ้
เฮ้ย
ยอย่าโดนหินอย่าโดนหิน
พยายามจะไม่โดน
โยกเลย
ไอ้พวกมันปาอันกลางแล้วเหรอก็ โอเค <laughs> ไป
โอ้โหมันเหมือน วาน
<laughs>
กูเข้าใจความรู้สึกไอ้ก้าละกูเข้าใจความรู้สึกไอ้ก้า
มันเบรกไม่ได้ เออไปเลย
ปึ๊บ มันจะไปปึ๊บกลางแล้วเดี๋ยวเราค่อยโดด
รอ ปึ๊ด
โดดโดดเฮ้ยเดี๋ยวเราโดดพร้อมกัน
<laughs> เดี๋ยวรอกัน ค้าง
จำไม่ผิดอันนี้ต้องโดดพร้อมกันเว้ยไม่งั้นมันล้างกันเอง
ได้
พร้อมไหม
ปื๊ด <laughs> กูไม่อยู่แล้ว <laughs> กูมานี่แล้วพดมาเร็ว
เสียว
จะตกก็ไม่ตก
เออ อันนี้มึงเป็นหมุด
ยิงถึงอ่ะเฮ้ย
เหี้ย อ่ะเดี๋ยวกูยืนให้มึงกระโดดแล้วมึงยิงเลยเว้ย
ได้ โอ้ยโอ้ยโอ
เออ้
ย
<chuckles> โอ้โห
อ่ะไป
เอ้ยเออกูจำได้อันนี้มันจะเขย่านะเว้ยเราต้องรีบไปอ่ะ
เออ
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วไอ้นี่เลยครึ่งหลอดแล้วกระโดดเลยโอเคปะ
อ่ะ
ครึ่งหลอด เฮ้ย
ไม่เห็นไปเลย
<chuckles> ไอ้เหี้ยไม่ครึ่งหลอดแล้วไม่ไป <chuckles> อันนี้แหละไอ้สัส ครึ่งหลอดแล้วโดด โอเค
แล้วเข้าเฮ้ยเลย บายบาย
เลยก็ สัส
เฮ้ย
กดรีไว้เลยกดรีไว้เลย
แล้วมันเกิดแค่ตรงนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย ใช่มันเกิดได้แค่ตรงนี้แหละ ชึบ
เฮ้ยครึ่งหลอดไอ้พลมึงโดดผิดด้าน
ชึบ <chuckles>
<laughs> มึงโดดผิดด้านไอ้เหี้ย
ก็ดี
มี skip wave ไหม
ไม่มี
หันดีๆไป ไอ้โพสโอ้ยมึงไม่โดดแถมมาผลักกูอีกโอ้
แบบเนี้ย <laughs> นี่กูเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮียกูจะหมดแล้วมั้งเนี่ยเออ
ไม่เป็นไรรอบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอบท้ายอ่ะเดี๋ยวกูนับ 3
เดี๋ยวมันยิงตรงนี้ได้ ไม่มันยิงตรงนี้ได้
แล้ว เอ
แปลว่ากูสามารถห้อยไปได้ไหมไปก้าวกูห้อยไปได้มึงไปเลย
อ
กระโดดไปกูจะได้ไม่รั้ง
ได้เลย
เนี่ยกูเล็งมาตรงนี้ ปึ๊บกระโดดไป
ไอ้หินมันตกหินมันตกพอดีเลยไอ้เหี้ยตอนแบบตอนชาร์จได้ครึ่งหลอดแล้ว
ไม่เป็นไร ยังอยู่ ไปมือขึ้นไป
มึงต้องขึ้นไปด้วย <laughs> ไม่งั้นกูขึ้นไปไม่ถึง โอเค
อ่า เดี๋ยวกูอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูแป๊บนึงกูลงก่อน
ยืดลงไป
ไป
ปึ๊ด
กูยืดอยู่ ไปต่อเฮ้ย
ทำไมมันโดดมันครึ่งหลอดอะแต่แบบหินมันหายพอดี
อาจจะกระโดดทีเดียวไหมกูอาจจะจำผิดก็ได้ แบบ spacebar ไปเลยป่ะ
ไอ้ ไม่รู้
เดี๋ยวกูห้อยก่อน
ปึ๊ด
ถ้าไปฝั่งนู้นแล้วยิงได้รีบยิงเลยนะเออ
มันห้อยมันคือแบบกูกระโดด กูกดกระโดดเลยแต่หินมันหายพอดีกูไม่ชอบเลยว่ะกูเกลียดด่านนี้ว่ะเฮีย
กูห้อยห้อยแล้ว ฟึบเอ้ยเกือบถึงแล้วยังไม่ถึงขึ้นไปก่อนขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น
ขึ้น สคริปต์อยู่ไหน
โอ้ยเสียงกระตุก
เอ้ย เอ้ยพด เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พดมึงขึ้นมาก่อนขึ้นมา
อะไร
เดี๋ยวกูจะลองเอ้ยแต่ว่าพื้นมันยิงได้เหรอกูว่ามันยิงไม่ได้นะ
อ่ะ ฝั่งนู้นนะไม่รู้ว่าขนาดตรงนี้ยังพื้นยังยิงได้เลย เฮ้ย เออว่ะงั้นถ้ากูห้อยไว้อะ
มา
ห้อยแล้วมึงแบบกระโดดไป
มึงห้อย ไม่เดี๋ยวเราโดดพร้อมกันไง มึงเป็นเหมือนแบบโมเมนตัมช่วยให้กูแบบปาไปข้างหน้าเพิ่มไปอีกไง ขึ้นมา เดี๋ยวโดดพร้อมกันแต่โดดไปฟากนู้น มึงก็ห้อยไว้นั่นแหละ
ใช่แล้วถ้าหลุดมือ
ไม่มึงยิงไว้นั่นแหละ
อ๋อให้กูกระโดดแต่ว่าหันมาจับที่นี่ฝั่งนี้ใช่ไหม ถ้ากูจับไม่โดน
ประมาณนั้นแหละ <laughs> งั้นไม่เป็นไรงั้นมึงยิงไว้แล้วมึงค่อยห้อยตอนที่กูบอกว่าห้อย โอเค อ่ะเดี๋ยวกูจะนับ3
อ่ะ
2 1ปุ๊บแล้วมึงก็วิ่งลงไปเลยนะ
ได้เลย
อ่ะ3 2 1
ยิงถึงไหม
ไม่ได้ไม่มีที่ให้จับเลยเมื่อกี้ หรือว่าอาจจะต้องลองอีก
ไม่ถึง
เฮ้
เฮ้ย
ยเชี่ยมึงผลักกู
เฮ้ย
อ่ะ เฮ้ยเลิกเตะกูสักทีเฮ้ย
<laughs> กูก็ไม่คิดว่ามันจะโดนเนี่ย
ไม่เตะกูจังเลย อ่ะ3 2 1
เหมือนกูจะลังอยู่
จับไม่ได้วะ เราคงมาได้แค่นี้แล้ววะ
<laughs> มึงกระโดดไปดิ
เรานั้นมาถึงจุดเปลี่ยน
เดี๋ยวกูห้อย เฮ้ยก็เกือบถึงอยู่นะเมื่อกี้ไม่ถึง
เออ มันไม่มีแต่มันจับพื้นไม่ได้ไง
อืม มึงต้องกระโดดทันเว้ยไปก็
ฮาเมฮาเมฮา คือแบบโดดทันแค่ไหนไม่มีที่ให้เกี่ยวก็เท่านั้น หรือว่ากูต้องเล็งต้นกระบองเพชรต้นนั้นวะ double ใหญ่
อืม
double ใหญ่
เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวเรายืดลงไปให้สุดไหมแล้วก็เดี๋ยวเรากดปีนขึ้นมาแล้วก็เฮ้ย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 
<chuckles> เฮ้ยเราต้องเหวี่ยงเราต้องเหวี่ยงให้พร้อมกันพด
มันเหวี่ยงโคตรไง เฮ้ยเฮ้ยเออว่ะเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยง
<chuckles>
เฮ้ยแป๊บนึงเราต้องไปทางกันเราต้องไปพร้อมกันแป๊บนึง
กูพยายามจะไปพร้อมกันอยู่หาที่ล็อกตัวเองไว้ก่อนหาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเริ่มไปพร้อมกัน เฮ้ย
ฟึบ
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน
ฮึบ ไปไปไปแป๊บนึงแป๊บนึง
<chuckles>
เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ตรงจุดสูงอ้า
เอ้า
ลงไปต่ำเกินไปไอ้เหี้ยกูยังมีไม่มีรีไวท์แล้ว
<laughs> เร็ว
ไม่
เอ้ยมึงคิดเหมือนกูไหมว่ากูก็ควรจะยิงด้วยแล้วก็หมุน
หมุนด้วยนะ
เออ <chuckles> เออกูยืดกูยืดกูยืด
เฮ้ยเฮ้ยเออว่ะ
กูเร็ว กูเร็วกูเร็ว
เชี่ย
โอ้ยกูเร็ว
เชี่ยไปไป เฮ้ยโอ้โหกูติด
ไปไหน
ไม่ก้าวอย่ายืดอย่ายืดเยอะยืดสูงสูงยืดสูงสูง
กูไม่ไหวแล้ว
ไปก้าวสูงสูงเฮ้ยโอ้โหเราไปไหนแล้ว
เออตรงนี้แหละ
โอ้โหก้าวปล่อยมาทีเลย
ตรงนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก้าวก้าวอย่าหลุดจากตรงนั้นอย่านะอย่าหลุดนะ
อย่า ไม่ไหวแล้ว
ไม่
<chuckles>
เราต้องไปติดเหลี่ยมตรงนั้นให้ได้เว้ยก้าว
โอ้
ไปก้าว
ไอ้เหลี่ยม
มึงขึ้นมายิงข้างบนนี่มา
เอ้ยไม่มึงอยู่ตรงนั้นแหละแล้วกูยิงเหลี่ยมตรงเนี้ยตรงแผ่นเนี้ย เนี่ยแล้วเมื่อกี้มันยืด <chuckles> โมเมนตัมมันแรงส่งมันดีจัด
โอเคโอ้ขวา ขวาหมดเลย ขวาเต็มตัว
You spin me
ยื ด ไปแล้วกำลังยืดแล้วเดี๋ยวกูไม่ปล่อยนะ ให้มึงเป็นคนปล่อยโอเค
<chuckles> ว้า
อ่ะ <chuckles> มึง
<laughs> มันไกลเกินไป <laughs>
ลึกเกินไป ลึก